อ้าวถ่ายแล้วเหรอใช่ไม่เห็นหน้าแม่ชัดเจนมากเลย
เอาไอ้นี่
เฮ้ยกายโชว์ก่อนนี่โชว์สเต็ปก่อนนี่มึงแต่งตัวอย่างนี้อะไรเนี่ย
พี่รักเกือบเตะอันนี้แตก
เราจะโชว์สเต็ปนะครับกายเขาเป็นมือโปรแชมป์โลกเลยนะ
เอายังครับ
หลบไหม ทีเดียวนะมาประทานกันดีกว่าเป๊กว่าได้ไหมครับ
ไม่ได้
แม่ว่ากายทำได้ไหม
ได้
ได้เพราะว่ากายทำได้ปะ
จะทำยังไง
กำลังใจที่ดีมาก
แกคิดว่าแกทำไม่ได้เหมือนกัน
ทีเดียวนะครับกายโยนตรงๆนะ1 2 3ไปสัตว์เลยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะครับผม โถท่านเนี่ยเงยหน้าไป วันนี้นะครับผมเรามีคลิปต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าเราเนี่ยมีคลิปที่นานมากเราใช้คำว่าหลายปีมากๆแล้ว
สมัยก่อนน่ะเราไม่ได้ทำช่อง YouTube
ใช่แต่เราก็ถ่ายคลิป
แต่เราถ่ายคลิปคือเราเป็นบ้านเรามันเป็นโรคจิตถ่ายคลิปกันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ใช่ใช่
ถ่ายตั้งแต่ก่อนจะมี YouTube อีกแต่ว่าถ่ายแล้วลงใน
ใช่
Facebook ไว้
ใช่นะครับอันนี้บางคนก็อาจจะยังไม่ได้เห็นบางคนก็อาจจะเห็นผ่านๆมาบ้างโดยที่แบบคนที่ติดตามเราแบบต้องแบบ5 ปีขึ้นน่ะถึงจะแบบเคยเห็นคลิปพวกนี้อะไรอย่างนี้นะ
อ่า
แต่แล้วติดตามนี่คือติดตามใน
ครับผม
Facebook ด้วยนะ
ติดตามใน Facebook ไม่ใช่ใน YouTube นะครับผมซึ่งบางคลิปแม่ก็ลืมไปแล้วว่าเคยมีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้เราจะมาดูคลิปเก่าๆเหล่านั้นกันอย่างแรกนะครับเราจะเริ่มกันที่อันแรกก่อนเรามาดูกันว่าคืออะไร1
ไม่ใช่ YouTube
2 3จำได้ไหมคืออะไร
ขี้เหร่ค่ะกินในนั้นอะไรวาซาบิ
ดีจำได้หลายๆคนจะไปแม่ผอมมากอ่ะ
หวานยังเนา เออ
แม่โคตรผอมอ่ะ
ทำไมผอมแล้วทำไมตอนนี้แม่อ้วนวะ
แล้วการถ่ายคลิปแต่ละครั้งอ่ะนางจะไม่รู้ตัวว่าถ่ายนะแต่ก่อนอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูหน่อย
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อย่าขอหนึ่งคำ นี่คือวาซาบินะฮะ
เดี๋ยว
เร็ว
เออผอมเนาะมีคอด้วยคอยาว
อยากรู้แม่จะทนต่อวาซาบิได้ไหน
แม่ตาไหลแล้ว
ลองหนึ่งคำ
เอ๊ะมีเสียงใครวะ
ป้ามาลอง
อย่างนั้น อย่าเกรงตัวเองลองดู อ่ะลองดูที่คนเกรงแต่ว่าร่างกายมันฝืนทำไงวะ กินดูก่อนเร็วๆไม่อยากเห็นตัวเองแล้วแหละ
กูนี่เป็นบาปแต่ไหนแต่ไรเนาะขำจัง
กินเวลาเดียว คำเก่งที่ไหม
เอออะไรกับขำ
สัญญาก่อน
สัญญาสัญญาว่าจะไม่เอาลง
เขาให้ เฮ้ยแล้วมันจะเป็นเหรอ มันนานแล้วเนี่ย
แต่ก่อนนางไม่ช่ำชองเรื่องคลิป
นางไม่ช่ำชองแล้วคน กินแล้วครับ ก็ได้คอด้วย
ขึ้นจมูกมันขึ้นจมูก
เหมือนพวกทีเล็กมันออกจากไข่ เหมือนพวกทีเล็กอะ ยังมีลูกเล่น เดี๋ยวจบไปแล้วดึงคลิป
เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเห็นปะการถ่ายคลิปของเราอ่ะไม่มีการตบมุกไม่มีอะไรเลยคือแบบถ่ายแล้วก็ลงเลยอ่ะ
ยิงไป
เพราะแต่ก่อนก็แบบว่าตัดคลิปไม่เป็นเหมือนกันอ่ะ
ยิงไป
ถ่ายแล้วก็ลงเลย
อันนี้คือกินวาซาบิอันนี้ไม่ใช่คลิปอะไรคลิปของพี่เป๊กคนเดียวทุกคน มึงจำไม่ได้ว่าอยู่วัดอยู่
ให้แม่ดูนี่ เห็นนครออกปาก
ปีไหนเนี่ยปี
ฟันเหยินที่ไหน
อันนี้คือครั้งแรกที่ไปเกาหลีครั้งแรกที่ไปต่างประเทศเลยครับวันนี้นะครับ
ความตื่นเต้นของคน
ได้ไปต่างประเทศครั้งแรกในชีวิตอันเนี้ย
แล้วเมื่อกี้ใครสังเกตว่ามันเป็นโลโก้ของ Socialcam สมัยก่อนคือ
สวัสดี Socialcam
ไม่รู้ว่าใครที่แบบยุคนี้ยังทัน Socialcam อยู่ไหมครับสมัยก่อนแบบตอนเราแบบรุ่นๆเลยนะแต่วันเนี้ย Socialcam มันบูมมาก
อันนี้ตอนพี่อยู่ปี2
ทำไมไม่เห็นหน้าพี่หญิงอ่ะ ถ่ายแต่ตัวเองอ่ะ
ทำไมถ่ายตัวเองอ่ะ
มีแต่เสียงไอ้หญิงอ่ะ
ดูรู้เลยว่าเธอพยายามให้แบบว่าให้ควันออกมาเยอะ
ไอ้เหี้ย
ความมันนอกอ่ะพยายามอวดอะไรนะ
อ๋อ
อวดควันไง
อ๋อพยายามแบบว่าพูดก็แบบ
พูดแบบว่า ฮ่าอย่างเงี้ยแบบฮ่าให้มีควันออกปากไงนะ ไอเด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยเห่อหมอยชิบหาย
มันนอกใช่ไหมคือไปต่างประเทศครั้งแรกไงแล้วก็รู้สึกแบบว่าถ้าแบบไปภาคเหนือเรามันจะมีเบาๆอย่างเงี้ยแต่พอไปต่างประเทศครั้งแรกแบบ ทุกคนก็คือว่า เนี่ยทุกคนคือแบบมันหนาวมากอย่างเงี้ย
เหมือนแม่ไปแหละแม่ก็ทำโห
แม่ยังไม่บ้านนอกเท่านี้
แล้วดูฟันมันเลยทุกคน
ทุกคนพี่เล่าอะไรฟังว่า พอไปเนี่ยครั้งแรกใช่ไหม ด้วยความที่ว่าคนอื่นเนี่ยเขาไปมาหลายครั้งแล้วแล้วเนี่ยบ้านนอกอ่ะแล้วแบบกลัวอายอ่ะก็เลยเราให้ทุกคนไปกินข้าวที่ล็อบบี้โรงแรมก่อนแล้วก็หนีไปข้างนอกเว้ยแล้วก็มองว่าอ๋อทุกคนไม่มีใครมองใช่ป่ะแล้วก็จกหิมะกิน
มาคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ เยี่ยโดนหน้ากู
ดูออกแล้ว
ไปงานวัดนี่เหรอ
ดูออกแล้วเป็นตุ๊ดอันเนี้ย ไม่รู้ยังว่าเป็นตุ๊ดอันเนี้ย
ยัง
อันนี้คือพี่ไอสาวไอมอสนะฮะ
นี่แม่
นี่คืออีมอส
อุ้ยมอสไม่มีจมูก
ใสๆ
อ๋อจากที่สัมภาษณ์เมื่อกี้นะคะอร่อยค่ะ
เล่นที่อะไรกันเนี่ย มีแค่นี้ทุกคน นี่คือแค่นี้ก็ถ่ายเหรออะไรอย่างงี้
ไปขุดกันไหนมาเนี่ย
เยอะแยะ
เดี๋ยวสรุปนี่คือช่องใครวะไอ้เหี้ย อันนี้เอ้ยลืมแล้ว
ไม่มีอะไรทำอ่ะคือเปิดเพลงแล้วก็ตั้งเต้นไงรถอ่ะทุกคน
ไอ้เป๊กก็คือไอ้เป๊ก บ้าบอมันอ่ะ ไอ้ป้างนี่ยังจะเก็บอาการเงียบ
พี่เป๊กไปแล้วพี่เป๊กหลุดไปแล้ว ไอ้กายเคยเห็นคลิปเนี่ย เคยเห็นด้วยเหรอเคยเห็นนะ เป็นอะไรโดนลิขสิทธิ์ไอ้สัสแย่อ๋ออันนี้หนู EP แรกทุกคน อันนี้แกไม่อยู่
เหรอ
เคยดูปะ
อยู่บ้านหลังเก่าหนูเยอะมาก
ให้ดูให้ดูให้ดู
นั่นคือฝ้าเป็นรูหรือว่ารูไฟ
ดูไฟดูไฟ
อ๋อ
เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นงูหรือเปล่าใช่ไหม
นี่ปากเอง
เพิ่มเสียงได้ปะ
ได้ สุดแล้ว
เฮ้ยบ้าใส่ชุดกันหนู
ใช่ใส่ชุดกันหนู
อ๋อแต่เมื่อกี้เราพูดว่าไม่รู้จะเป็นงูหรือเปล่า
ใช่ใช่
เนี่ยทุกคน ป้า stop แป๊บนึงก่อนทุกคนเห็นอีตู้ไม้พวกนี้ไหม แม่พี่เป็นคนที่บ้าซื้อตู้มาก แล้วตอนที่ย้ายบ้านหลังเนี้ยมาปุ๊บอะพี่รู้แน่นอนว่าคือบ้านเราซื้อใหม่แล้วอะบ้านมันหรูขึ้นเยอะ จากบ้านทาวน์เฮาส์เพราะนั้นพี่ไม่อยากเอาของจากทาวน์เฮาส์ไปเลยแต่ถ้าพี่ไม่ทำอะไรสักอย่างปุ๊บแม่จะขนทุกตู้มาที่บ้านหลังใหม่นี้
ไม่มีไม่ได้คิดหรอก
พี่ก็เลยบอกว่า เข็นตู้จากบนบ้านอะแล้วก็ถีบลงมาจากข้างล่าง โร่งแล้วตู้หักแล้วว้ายตู้พัง
เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าทำไมไม่บริจาคล่ะคะพี่
แต่ตู้มันพังหมดแล้วถามปาร์คได้เลย
ตู้คือต้องบอกก่อนว่ามันผ่านน้ำท่วมมาทุกคนข้างล่างมันยุ่ยหมดเลย
แต่ข้างบนยังดีอยู่
มาต่อใส่หมวกกันน็อกแล้วครับ พี่เป๊กอยู่ไหนวะตอนเนี้ย กี่ปีแล้วแม่อันเนี้ย
ตอนนี้แกยังเรียนอยู่เลยยังเป็นนักเรียนมัธยมอยู่เลย
มัธยมอยู่ ดักหนูบนฟ้า จ้าเข้ามาจากไหนนะดักมันบ้านมันถึงกันน่ะ
ใช่
บ้านมันถึงกันก็เลยมากันเต็มเลย
อยู่บ้านวันเหยินอยู่เลยอะ
จริงแม่ชอบฟันอันเก่าปากนะ
แต่เป็นไม่ชอบนะ
ปากไม่ชอบไม่ชอบฟันเหรอเป๊ก
ไม่ชอบแม่
ดีมากดีมาก เอามากิน
ไม่อร่อยเลยรสชาติขี้เลย
เออปักซื้อผิดอะขอโทษ
ไม่แต่การลื้อฝ้าบน
ไม่ได้พี่สองเนี่ย
อุ้ยเห็นหัวด้วย
ทุกคน
อ๋ออันนี้คือกาวดักหนู
เดี๋ยวทุกคนดูนะกูจำได้เลย
เอียงเอียงเอียง
ดูนะ
หนูกัดมือเนี่ย
ใช่ดูนะเนี่ย
นี่มันติดตรงนี้ตรงนี้ติดตรงหัวป้าเลย
ดูนะ กัดเลย
มันกัดมือป้า
ไม่กัดเลย
แล้วเลือดไหม
เข้านิดนึง
จับตรงนั้นจับตรงนี้
เห็นหน้ามันไหมน่ารักไหม
ป้าขยายดิ
ไปหนึ่งกันทุกคนงั้น
เนี่ยมันคือสาเหตุที่แบบกูเกลียดหนูเนี่ย
แล้วดูตอนนี้แม่งหลุดทุกคน ดู มันหลุดเลยมันหลุดเลย
เนี่ยกูถึงไม่ชอบหนูอ่ะ
มันหลุดเว้ย ได้ยินเสียงไหมกูตบหนูกดเลย กูตบไปเลย ดูดิ เนี่ยดูดิ
ตัวใหญ่เลย
แล้วใครถ่ายคลิปเนี่ย
แม่แล้ว
กูว่าแล้ว
เดี๋ยวฟัง นะ
มันเลอะเลยอ่ะสมควร
ฟังนะ
ป้าวิ่งดัง ระวังกัดเลยนะ
นี่เขาถ่ายหนูอยู่นะ คือตอนนี้เขาคิดว่าถ่ายหนูอยู่
แม่ถ่ายอะไรอ่ะ
ให้ดูเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวมันคว่ำนะ
เขาคิดว่าถ่ายหนูอยู่ตอนนี้ อันนี้ตัวใหญ่มากเลย
<laughs> แม่ถ่ายได้ละ
มันนอกอ่ะ
จนกูแบบแม่ถ่ายอะไรแล้วก็แบบ
พอดีพอกัน
กระจี้เงี้ยหูตัวใหญ่มากเลยแล้วแม่หันไปข้างหลังเลยแม่ไปถ่ายข้างหลังอ่ะหูหนูตัวใหญ่มากเลย
เอากล้องหลังถ่าย
เอากล้องหลังถ่ายไปนู่นเลย แต่ตัวใหญ่จริงทุกคนดูดิตัวใหญ่แบบใหญ่สัตว์เลยอ่ะอันนี้คือ
แล้วที่น้องนอนนี่คืออะไรน้องดองและอีปางฟาดนี่
ใครได้ยินเสียงเมื่อกี้อย่าหาว่าทารุณสัตว์นะครับนะตอนนั้นคือแบบ
ไอ้ป้ามความถาด
มันตกใจมากทุกคนเห็นมันหลุดออกมาเมื่อกี้แบบมันหลุดออกมาเลยเราก็ตกใจ
คืนอ่ะ
จากที่น้องหนีออกมาได้แล้ว
คือติดแบบติดไปเลยอ่ะ
ทุกคนอย่าดราม่า
อย่าดราม่านะนี่ขอโทษอ่ะอันนี้คือวันแรกที่จับได้นะครับทีนี้เราได้อีกวันที่สองนะเราให้ดู
บอกแล้วว่าหนูบ้านเก่าเยอะมากหนูบ้านเก่าหลังเก่า
ไม่ฝ้ามันถึงกันหมดเลยฝ้ามันถึงกันหมดเลย
อีเด้อ
สมหน้าผู้ที่
อันนี้น้อง
กับดักหนู
มาอันนี้ปาร์คที่ยืนอยู่เนี่ย
นี่คือคนสั่งการ
เดี๋ยว stop ก่อนอันนี้ต้องบอกก่อนว่านี่คืออีกวันหนึ่งนะ
อีกวันหนึ่ง
ดักได้อีกตัวหนึ่งนะ
ใช่ใช่
มันเยอะมากบ้านเก่าอ่ะวิ่งกันสนุกสนานเลย
แล้วชุดนอนแม่ก็แบบ
ถึงไม่อยากอยู่ไง
ดูสีหน้าเขานะ
ลุ้นแบบมึง
ปากยืนปากยาว
วันนี้กูไม่ให้แม่ถือกล้องแล้วกูถือเองพี่เป็นคนถือกล้องวันนี้
นี่โอ้โห
นี่คือป้าสินะครับป้าสิ
อยู่ไหนพากับหมากไม้
มันลึกมากเลยอ่ะมันติดโอ้โห
กดติดก่อนกดติดก่อนแล้วก็ถอดฝ้า
บงการเก่งเหลือเกิน
สั่งเก่ง
ปล่อยมือทิ้งก่อน
เนี่ยถ้าแม่ทำเองได้ทำนั่นน่ะ
นี่
น้องมันกัดอีกรอบนะครับ
โอ้ยแล้ว
หลุดยัง
แต่ก่อนใส่ตังกี้แบบนี้นะ
แล้วไปนึงขอดูก่อนว่า แม่งเป็นพี่กูนะให้กูทำอีนี่กลัวหนูมาก
กูไม่ถูกโลกกับหนู
กดดิ
เลยสั่งด้วยตัด
เอามาป้าเตี๋ยวไม้มันดิป้าติ
ดี
ไม้กวาดดิไม้กวาดอ่ะ
เป็นห่วงน้อง
โอ้ยร้อนว่ะ
อีเด้อ
มันเป๊ะมันเป็นคนถ่ายไม่เข้าใจขอเหตุผลแกตัวมันไหมแนว
เดวเยอะเลย
ว่าแต่ก่อนเขาว่าแนวนี่อะไรไม่รู้แต่ก่อนนี่แต่ก่อนว่างออะไรเงี้ยงออะไร
อ๋อสมัยนี้เขางอ
สมัยนี้งอ
สมัยก่อน
กูเป็นแนว
สมัยก่อนจะเป็นแนวนี่อะไรเงี้ย
แนว
โหปักตุดปัก
ทุกคนดูตูดผมดิไอ้เหี้ยตูดหิวจัดอะ
ถ่ายวะขอเหตุผล
ไอ้เหี้ยเข้าวินสัตว์อะเนี่ยคนเข้าวิน
ความไม่เป๊กน่ะมันไม่ได้ถ่ายหนูถ่ายตูด
ให้ได้ถ่ายละเขาจะเล่น
และนี่ปล่อยไปเล่นหลุดเลยนะครับว่าตูดหิวมาก
อีเด้ออย่าขำไม่เยอะมันกล้องมันสั่น
เออมันขยันขำ
นะครับเติมไม่ยอมปล่อยแล้ว
ดูดูคอ
ไปทาง
กล้องสั่นไปแล้ว
ได้เดี๋ยวอาการได้เดี๋ยวอาการนิ่งเกร็ง ขอนั่นเลยขอกระดาษขอแล้วมันกัดฟังไม่เข้า
ตอนนั้นคือเราจริงจังกับหนูสัสๆอ่ะแบบไอ้เหี้ยกูต้องจับให้ได้
กูไม่มีสาระเลย
เออ
ไอ้เป๊กเคยเป๊กไง
ถ้าสมมติเราแย่ตัวเขา
เนี่ยไอ้เหี้ยเขาจับหนูกันเนี่ย
หนูก็จะโดดไปแล้วเองจะไม่แย่ เมื่อเขายกขาเกรงบ้างเพื่อเราจะเห็นเขา
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เร็ว
มันอยู่ที่ซูมเหรอ
แม่พี่ช่วยอยู่
อ๋อ โอ้ยอะไรอ่ะอ๋อ
ไม่จะรู้ใส่หัวพี่ไหม
โอ้ยหนู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่กลัวว่า พี่กลัวลงกันมือ
กด
มันเข้าหัว มันเดียวมันเลี้ยวหัว
มึงเป็นไร มึงบ้าเหรอมึงตะโกนทำไม
คือกูกลัวแต่กูก็อยากช่วย
จับตาดูวินาทีนี้ให้ดี ทุกคนจำได้ดีเป็นอย่างยิ่งป้าสินะครับผมเดี๋ยวเราให้ดูป้าสิฮีโร่ของเราเองที่มาช่วยพดุงความแบบว่าความกลัวของเด็กๆทั้งสองไว้ ให้ดูเขาจะช่วย ให้ดูป้าสินะครับ
ป้าสิ
เนี่ยแม่เราไปบอกป้าสิช่วยดูเลย โอ๊ยไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แม่แหละไปสั่งมา
แม่ไปสั่งป้าสิช่วย
ทำยังไงล่ะป้าสิอยู่ตรงนั้น
ทำไมแม่ไปช่วยเองอ่ะ
ป้าต๊อกก่อนดิป้าเลยทุกคนแล้วคือป้าสีนิ้วเกือบขาด
เขาโดนกัดอย่างนี้โดนเขี้ยวมันเป็นอย่างนี้ มันกัดอย่างนี้
ใช่
มันกัดอย่างนี้
นิ้วป้าสีแบบแหว่งเลยอะแหว่งคนนั้นจำได้ว่า
เหมือนมีดบาด
ต้องไปโรงพยาบาลเลย
แหว่งเลยมันไม่ได้กรีดอย่างนี้แม่คือมันเป็นเขี้ยวสองอันกัดนิ้วแงบนิ้วเกือบขาด คือหนูมันกัดแรงมากทุกคน
จับใช่หนูกัน แล้วไปจับหัวมันทำไมล่ะ
ดูหน้าเอาหน้าแกไม่ตลกนะ
แล้วหน้าไม่ตลกแล้วเพราะว่าแบบ
เชื้อโรค
เชื้อโรคไง
แต่เราอะขำกันแบบไอ้เหี้ยไม่เกรงใจป้าเลย
เชื้อการโรคนะไม่ยอมมาฉีดยา
เอาสบู่อ่ะ
เอากัดมือ
ดูแก อย่างเงี้ย
ฆ่าเชื้อมา ฆ่าเชื้อ บ้านนี้มีแอลกอฮอล์ไหม
ดูในขณะที่ป้าสิเครียดนะครับ ตัดภาพมาสองพี่น้องคู่นี้ แซวป้าแล้วขำเลยไอ้เหี้ย
ล้อเล่น
เฮ้ยฉีดยา
ดูเลือดดิทุกคนดูเลือดดิ
เอ้ยนั่นอะไรกัน
เชี่ยทุกคนละเลือดหยดตามทางอ่ะ
พาป้าสิไปหาหมอตีหนึ่ง
ใช่
ตีหนึ่งแล้วหมอไม่มี
มีได้ฉีดยาบาดทะยักตอนนั้นน่ะ
หมอรอตั้งนาน
รอนาน โรงพยาบาลรัฐอะไร เนี่ย
พี่เป็กเริ่มไม่ตลกแล้วครับพี่เป็กเริ่มแบบว่า เหยียบหนูเหยียบ ไม่เหยียบ
เดินเดินเดิน
เดินด้วย
ไอ้ป้ามึงอะ
แล้วเอาเกงในไปครอบอ่ะ
เกงมันอะไร กำลังรื้อบ้านเรื่องเริ่มเต็มไปหมด
ข้างบ้านคงเกลียดเราอะตะโกนกันแบบ
ตีหนึ่งอะเที่ยงคืนเลยเนี่ยเที่ยงคืนนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย นี่แม่บอกอย่าไปจับ
ตัวนี้มันตายเลย
คือทุกคนรู้แล้วว่าตอนนี้อันตรายแล้วอ่ะเพราะว่าแบบว่ามันกัดแล้วอ่ะ มันกัด
ดูมันกัดผ้าดูมันกัดผ้า อาเจนี่บงการเนี่ยทุกคน
ไอ้ฆาตกร คือจะบอกว่าตอนนี้เขาก็รณรงค์แล้วว่า ถึงมันจะเป็นสัตว์ที่มันไม่ดีอ่ะแบบเชื้อโรคอะไรเงี้ยแต่เขาก็รณรงค์ว่าไม่ควรใช้กาวดักหนูนะทุกคนเพราะว่ามันทำให้น้องทรมาน เป็นไปได้ก็คือว่าถ้าหมูจับหนูอ่ะก็ใช้กรงดักหนูดีกว่า
อ่ะเหรอ
แล้วจะไปปล่อยในป่าปล่อยอะไรก็ปล่อยไกลๆปล่อยไปเลยอะไรเงี้ยแต่รณรงค์ว่าอย่าใช้กาวดักหนูเพราะว่า ต่อให้มันเป็นสัตว์เหี้ยๆแต่มันทรมานมันก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอ่ะอันนี้เราก็ผ่านมาแล้วนะทุกคนก็เป็นบทเรียนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็บอกทุกคนไว้ว่าแบบอย่าใช้กาวดักหนู
สวัสดีครับคือตอนนี้ผมกำลังตัดต่อคลิปนี้อยู่ทุกคน คือระยะเวลารวมๆกันมันประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> ผมก็เลยคิดว่าไม่มีใครน่าจะพร้อมดูขนาดครึ่งชั่วโมงยาวๆไปแบบนี้แล้วตัวผมเองก็ตัดไม่ไหวด้วยเพราะว่าเวลาครึ่งชั่วโมงเราคิดค่อนข้างเยอะกว่าเดิมมากเลยปกติผมจะตัดประมาณสัก 10-15 นาทีโดยประมาณอะไรเงี้ยอันนี้ก็น่าจะเกินแล้วด้วยซ้ำนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะครับเป็นไปได้ EP 2เนี่ยจะมาวันเดียวกันแต่อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับก็คือวันพุธหน้านะครับผมหากใครที่อยากดู EP ต่อไปก็กดกระดิ่งไว้นะครับผม EP ต่อไปจะมาแน่นอนในเรื่องราวเก่าๆวิดีโอเก่าๆของครอบครัวเราและเวลาที่ แม่พี่เป๊กไอ้กายเห็นเนี่ยจะรู้สึกยังไงก็มาดูกันใน EP หน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
กดติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ